เป็นเพราะว่าบอยเนี่ยแอบจีบแอนผ่านการแสดงอ่ะ
จีผ่านการแสดงครับไม่ค่อยมีโอกาสได้ที่จะต้องได้ไปเจอกันนอกจากแสดง ทั้งที่อยู่คนละวงนะครับแต่ผม รู้สึกว่ามีงานที่จะต้องมาเจอแอนบ่อยมาก
อืม
แล้วก็คือไม่เจอคนอื่นเลยถ้าเป็นวงอื่นก็คือแอนคนเดียวได้มาเจอกันบ่อยเป็นงานบริษัทเป็นงานสปอนเซอร์หรือเป็นงานคอนเสิร์ตอะไร
อ่
กำลังจะ
ประมาณนี้
า
ถามว่าอยู่กันคนละวงแล้วมาเจอกันยังไง อ๋อมีบริษัทหรือว่ามันมีงาน
ใช่ครับ
งานจ้างนอก
อีเวนต์ งานจ้างนอกเข้ามา
ครับมีงานถ่ายหนังสั้นหรือถ่ายอะไรประมาณนี้เราก็อยากหาโอกาสแบบนั่งคุยนะครับแต่ไม่มีโอกาสก็มีโอกาส ตอนช่วงโควิดที่มีการแสดงผ่านไลฟ์สดนะครับ
เนาะ
ครับก็แอบจีบบนเวทีเลยครับแต่เขาไม่รู้หรอกครับ
อ้าว จีบอีท่าไหนแล้วเขาไม่รู้เรื่องเนี่ย
<laughs> ก็เล่นไปตามบท
อ่า
เขาก็คิดว่าเราแสดงไปตามบท ครับ
แอนไม่รู้เหรอว่าเขาแอบชอบอยู่ตอนนั้น
ไม่รู้ค่ะคือแอนก็คิดว่าพี่เขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งแล้วก็เราอยู่ในวงการมานี่เราไม่คิดว่าแอนไม่ได้คิดว่าคนในวงการเนี่ยมันจะแบบ จะมีใครที่มาแบบว่ารับเราได้หรือว่าจะต้องมาเป็นแฟนกันมันยากอะค่ะเพราะว่าเรารู้จักกันมาหมดอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก ถ้าเป็นคนนอกวงการ จะโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลก
ทีนี้ ใช่แต่
กลับกลายเป็นคนในวงการเดียวกัน
ยาก
เป็นคนที่ไม่คาดคิด <laughs> ใช่ใช่ก็ไม่เชิงว่าจีบหรอกค่ะแต่ว่าพี่เขาจะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ดูแบบดูเป็นห่วงดูให้คำปรึกษาเราตลอดแล้วก็
มันยากเหรอ อ๋อไม่คาดคิดนั่นเหรอเรื่องหนึ่ง
มีอะไรก็จะคอยแบบถามไถ่อยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่เขาก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรือเจอดราม่าอะไรที่ผ่านมาในช่วงชีวิตเราหนึ่งในนั้นต้องมีพี่เขา
อืม
ระหว่างทางพี่แอนไม่รู้ตัวเลย
อืม
ใช่
แล้วมารู้ตัวตอนไหนที่เริ่มเปิดใจว่าอ้าว
วัน
ก็ได้มีโอกาสถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยค่ะแต่พี่เขาก็จะเริ่มแบบเริ่มเปรยๆมาตลอดว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวงของพี่พี่สร้างมาเนี่ยที่หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำมาเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันนะพี่จะให้ใครนะเหมือนกับแบบพี่ก็ใช้ชีวิตคนเดียวก็เริ่มเปรยๆมาหนูก็ฟังหนูก็ค่ะอุ้ยมันดีนะพี่แบบดีใจด้วยนะที่แบบคือเห็นเส้นทางพี่เขามาตลอดแล้วกว่าจะถึงวันนี้คือหนูดีใจแต่หนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยนะคะจน
อืม ยังไม่อีกเหรอ
ยังค่ะ
อะไรกัน
แล้วทีนี้ก็มาถึงก็คุยกันมาเรื่อยๆจนมาถึงแบบว่าก็นั่นน่ะสิพี่คนนึงคือเป็นพี่สาวแอนก็นั่งด้วยกันนั่นน่ะสิทำไมพี่ไม่หาใครสักคนมาอยู่กับพี่อ่ะ
อืม
นี
เออ่
เขาก็เริ่มเปิดมาคือเหมือนคนนี้กับพี่สาวหนูอ่ะคือเขารู้กันซึ่งไอ้หนูไม่รู้เรื่องเลยจนมาถึงแบบมีพี่คนนึงเขาบอกว่าเขาไปดูหมอมาเขาบอกว่าหมอดูบอกว่าปี67พี่จะได้แต่งงานกับแอน
สนิทกัน
อรดี หนูก็เลยฮะ ขันวอเป็นภาษาอีสานก็คือแบบยาวาถอมันเป็นไปบ่ได้จังสินะ
อ่ะ เออ
เหมือนประมาณว่าแบบ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
จริงเหรอ
แต่ก็
เออ
อะไรเงี้ย
เริ่มรู้สึกว่า เขาน่าจะเล่นกับเราแล้วตอนนี้
อืม
ตอนแรกคือเราไม่กล้าคุยไงครับ
เออเออ
ผมก็ไม่พูด <laughs> ผมก็ไม่เคยพูดแล้วไม่เคยมีโอกาสได้พูดเพราะเรากลัวเขาแบบว่า มองว่าเรายังไงอะไรอยู่อะไรประมาณนี้เพราะว่ามันก็คนคุ้นเคยกันใช่ไหมครับผมก็หาพอวันนั้นเราพูดถึงเรื่องนี้อาการเขาก็เริ่มที่จะตอบรับไปในทางที่ดีนิดนึง
อืม อืม
ซึ่งเราไม่ได้คิดไปเอง อาการเขามันฟ้องว่าเขาตอบรับ
เขาอาจจะรู้สึกบ้างแหละอะไรประมาณนี้ครับก็คุยกันวันนั้นก็คุยกันแค่เรื่องนี้ครับก็แซวกันเล่น แล้วทีนี้ก็คุยเรื่องหมอดูเสร็จเราก็แยกย้ายกลับวันหลังผมก็เลยเริ่มโพสต์
ก็คือรีบกลับ
เริ่มโพสต์แล้วครับเริ่มโพสต์หยอดในเฟซแล้ว
เออ เอาแล้วเอาแล้วคือเราเรียกว่าดีดไปแล้วอะเนาะ
ครับ
เออมันโดนหน่อยแล้วอะ
นิดนึงแล้ว
เออตอนนี้ต้องตามละเออต้องตามเก็บแล้วเออก็เลย
ถูก รู้สึกหรือยัง
รู้สึกวันต่อมา คือ
เริ่มโพสต์
ช้าจังแอน
หนูเข้าไปดูทุกคลิปที่เคยเล่นแสดงด้วยกันแล้วหนูก็ไปย้อนดูในทุกๆอย่างหนูไปคิดทุกๆอย่างคือหนูรู้สึกว่า อ๋อหนูรู้แล้ว
โอ้ โห
ความรู้สึกช้ามากค่ะแต่คือแบบในความรู้สึกหนูอ่ะหนูนั่งร้องไห้เลยนะคือหนูรู้สึกว่าหนูสงสารเขา หนูทำอะไรกับเขาไปเยอะ
อ๋อเหรอ
ใช่หนึ่งคือเขาเป็นคนที่ ชอบทักมาหาบ่อยๆเหมือนแบบ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยแต่หนูจะไม่ค่อยไม่ตอบแล้วหนูก็จะบอกว่าแบบรำคาญ
อ่า
คือทำไมจะต้องทักมาหรือบางทีก็แบบเหมือนอยากหาเรื่องคุยก็ช่วยไปกดไลค์เพจพี่ให้หน่อยสิ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือก็จะชอบทักมาแล้วหนูก็แบบอะไรอะพี่เขาเป็นอะไรมากวะเนี่ยอะไรเงี้ยหนูทำกับเขาไปเยอะอะ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เขาทำมาคือพี่เขาชอบเราจริงๆแล้ว <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ